ยกมือวัดดีนะครับบอกเพื่อเพียงกันบอกเป็น นะครับ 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 หลังจากกล่าวเจ็ดบัตรไอ้ นั่นก็ออกเลยนะครับ ก็จะมอบผ้าห่มกันนะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำมวก เอ้า
กองบัญชาการกองทัพไทยนะครับและคณะนะครับในโอกาสที่ท่านได้
การบริหารส่วนตำบลน้ำมวก มีความรู้สึก ยินดี และดีใจเป็นอย่างยิ่ง ที่คุณเพ็ญลักษณ์ ปฏิมาปกรณ์ นายกสมาคม แม่บ้านกองบัญชาการกองทัพมามอบความอบอุ่น โดยการแจกผ้าห่ม กันหนาวให้กับเด็กนักเรียน บ้านน้ำมวก โรงเรียนสาธุกิจประชาสรรค์รัชมังคลาภิเษก โรงเรียนหาดทรายทองวิทยาคาร โรงเรียนบ้านซ่านนาหนองใหม่และโรงเรียนบ้านสาลี ตลอดจนประชาชนชาวตำบลน้ำมวกและตำบลซ่านนาหนองใหม่ จำนวน 1,000 ผืน ในวันนี้ กับสังเกต ดังต่อไปนี้ รับผิดชอบอยู่2ตำบล คือตำบลน้ำมวก
เรียนนายกเหล่ากาชาดจังหวัดน่าน ปลัดอำเภอเวียงสา หัวหน้าส่วนราชการ และพี่น้องประชาชนทุกท่าน จากอากาศที่หนาวเย็น เนื่องจากความกดอากาศสูงที่พาดผ่านประเทศไทย ในขณะนี้ทำให้หลายจังหวัดมีอุณหภูมิลดต่ำลงอย่างรวดเร็ว ประชาชนต้องประสบกับสภาพอากาศที่หนาวเย็น ส่งผลกระทบทั้งต่อการดำเนินชีวิตประจำวันและต่อสุขภาพ โดยเฉพาะเด็กๆ และผู้สูงอายุ และในโอกาสที่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จะได้นำเครื่องกันหนาวมาให้ความช่วยเหลือประชาชนในวันนี้ สมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทย จึงถือโอกาสขอติดตามเข้ามาเยี่ยม และเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วย ทั้งนี้ต้องขอขอบคุณหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา โดยผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนา
ผ้าห่มซ้ายมือมอบให้กับทางขวามือครับผม
ร้อยนะครับไม่ต้องตกแดดแล้วครับ ขอบคุณมากครับ ครับผมเนาะอยู่เราครับ เราไปเจอนะครับ
ครับกล่าวได้นะครับ และหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ ซึ่งตรงกับ ประมาณ จะมองไกลมองไกลเวียนหัว อ่านหนังสือ
หัวด่า
สาวไม่ประมาณ น้องไม้ แดงที่นี่นะครับ กำหนด ข้างตัวนี้ครับ ใกล้ผมนะครับ ต้องแล้ววัตถุประสงค์นะครับนี่ครับการแสดงเอานะครับได้เห็น รับ น้องๆรออยู่ก่อนนะครับตอนนี้ท่านนายกสมาคม
เรียบร้อยครับขอบคุณครับ
ฉลองฉลอง